สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร by ครูคม นะครับ วันนี้คุณครูนิคม มาพบปะกับนักเรียนชั้นป .หก มาต่อกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียนสามารถศึกษานะครับ โดยการค้นคว้าจาก พจนานุกรมภาษาอังกฤษนะครับ Dictionary นะครับ หรือว่า ใช้โทรศัพท์มือถือ นะครับ ในการช่วยแปลนะครับ หน้านี้จะเกี่ยวกับ All About Me นะครับ My favorite color นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีนะครับ สีที่ชอบ My favorite number is number จำนวนนะครับ ตัวเลข ตัวนี้สังเกตไหมครับ food นะครับ อาหาร ตรงนี้ animals นะครับ สัตว์ I like to นะครับ I like to มี to ตรงนี้แสดงว่า หลัง to to นะครับ จะเป็นกริยาช่องหนึ่งนะครับ I like to play นะครับ I like to go นะครับ When I grow up เมื่อฉันโตขึ้น I want to be a I want to be a นะครับสามจุดตรงนี้ให้เติมนะครับคำศัพท์ลงไปนะครับ I want to be ฉันอยากจะเป็นนะครับ อาชีพนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นคำศัพท์นะครับ คำศัพท์น่ารู้นะครับ name ชื่อ born เกิด live อาศัย my ของฉัน favorite ชื่นชอบ color สี number ตัวเลข animals animal สัตว์ when เมื่อไหร่ grow up โตขึ้น want ต้องการ to be เป็น like ชอบ food อาหาร คำศัพท์เหล่านี้ จะช่วยนักเรียนสามารถทำ ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้นะครับ เราไปดูใบงานที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ให้นักเรียนเติม A หรือ An ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้นะครับช่องว่างให้เติม A หรือ An นะครับ a an a an นะครับ โดยสังเกตจากคำศัพท์ด้านหลังช่องว่างนะครับ ด้านหลังช่องว่างจะเป็นอันแรกนะครับ elephant elephant แปลว่าช้างนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว e เห็นไหมฮะตัว e C A T cat แมวนะครับแมว cat แปลว่าแมวนะครับ ทีนี้ a หรือ an เนี่ยจะแปลว่าหนึ่งนะครับ อันหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ก็ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนะครับ cat a cat นะครับ a cat ยกตัวอย่างนะครับ a cat อันนี้อ่านว่า house นะฮะ บ้านนะครับ olive นะครับ koala นะฮะ igloo igloo นะฮะ alien mushroom umbrella pumpkin ให้นักเรียนสังเกตตัวอักษรด้านหน้านะครับ ตัวอักษรด้านหน้านะครับว่าเราจะเติม A หรือ An นะครับ ก่อนที่เราจะเติมเราต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่า A กับ An เนี่ยใช้ยังไงนะครับ การใช้ A และ An A และ An จะใช้คล้ายๆกันนะครับ ใช้นำหน้าคำนามนะครับ นามนั้นที่เป็นเอกพจน์นะครับ มีอันเดียว คนเดียวหรือว่าสิ่งเดียว ได้กล่าวถึงครั้งแรกนะครับ ต่างกันที่ A จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ An นะครับ An จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U นะครับ หรืออ่านออกเสียงเป็นสระนะครับ ใช้ A นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ และคำนามที่มีคำอ่านเป็นเสียงพยัญชนะนะครับ โดยเฉพาะตัว U ออกเสียงเป็นยอยักษ์นะครับ ไม่ใช่ออ่างนะฮะตัวอย่างนะครับ example นะครับ a cat แมวหนึ่งตัว a boy เด็กชายหนึ่งคน a ruler ไม้บรรทัดหนึ่งอัน a school โรงเรียนหนึ่งแห่ง a house บ้านหลังหนึ่ง a dog สุนัขหนึ่งตัว a teacher ครูหนึ่งคน a car รถยนต์หนึ่งคัน library ห้องสมุดหนึ่งแห่งนะครับ สังเกตว่าเราจะมี a นำหน้านะครับ a นำหน้าคำเหล่านี้ เพราะคำเหล่านี้นะครับ อย่างเช่น cat ขึ้นต้นด้วยตัว C เป็นพยัญชนะนะครับ boy boy ตัว B นะครับ ตัวแรกก็เป็นพยัญชนะนะครับ ใช้ไปดูตัว an นะครับ an นะครับ an นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไปดูตัวอย่างนะครับตรงนี้ เช่น an apple นะ an apple ออกเสียงเป็น an apple นะ an apple จะกลายเสียงนะครับ a n นะครับ แล้วก็ a p p l e นะครับ an apple สังเกตว่า apple นะครับ a p p l e ขึ้นต้นด้วยตัว a เป็นอะไรครับ เป็นสระนะฮะนะครับ a e i o u ก็คือเป็นสระ a นะฮะ a ก็เท่ากับสระ a สระ r สระแอสระแอนะครับ เป็นสระก็ต้องใช้ an นำหน้า an apple apple หนึ่งลูกหนึ่งผลนะครับ an apple an ant มดหนึ่งตัวนะครับ an egg ไข่หนึ่งฟอง an elephant ช้างหนึ่งตัว an arm แขนหนึ่งข้างนะครับ an actor นักแสดงชายหนึ่งคน an ear นะฮะ an ear หรือว่า an ear นะครับ อ่านแบบนี้ หูหนึ่งข้างนะครับ an ice cream an ice cream ice cream หนึ่งแท่งนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่า a หรือ an นะครับนำหน้าคำนามนะครับ a ก็นำหน้าคำนามคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะครับ ในส่วนของ an นะครับ an นำหน้าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u เป็นสระในภาษาอังกฤษนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ หวังว่าบทเรียนเหล่านี้นะครับจะช่วยนักเรียนทำใบงานการเติม A และ An นะครับ a n ได้ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ครูนิคมก็ขอจบการอธิบายใบงานแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ Goodbye.